สวัสดีครับ Gunpla Creator นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้านี่เลยครับผมบิ๊กบึ้มนะครับผม Gundam EX-S Fighter นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นของค่าย DABAN Model นะครับผมสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยซึ่งมันใหญ่กว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยทั่วไปนะครับผมความพิเศษของตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะตัวใหญ่กว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยทั่วไปนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นยานด้วยนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมีของ BANDAI ออกมาทั้งสองเวอร์ชันนะครับของลุงนะลุง BANDAI นะก็คือจะมีตัวเนี้ยที่เป็นกล่องแท้แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เพิ่งออกมาล่าสุดเป็น BANDAI โลโก้สีฟ้านะครับผมซึ่งผมกะว่าจะตามเก็บเจ้าตัวสีส้มนะครับผมตัวนี้มีทั้งสีส้มกับสีฟ้านะครับเผอิญผมไปเจอใน Shopee เพื่อนๆขายแค่กล่องเดียวมีแค่กล่องเดียวนะผมแล้วก็เป็นร้านที่ไม่ใช่ร้าน Gunpla ทั่วไปนะครับผมก็บังเอิญไปเจอแล้วก็ซื้อมานะครับผมก็ในกล่องนี้เนี่ยแปลงร่างเป็นยานแล้วก็มี part เสริมที่เป็นไอ้ part อะไรที่เป็นสีส้มมาให้ด้วยเปลี่ยนได้ครับจะใช้สีฟ้าหรือสีส้มก็ได้นะผมดูสภาพกล่องเพื่อนๆกล่องสีซีดนะครับไม่ใช่กล่อง restock นะครับตัวนี้เป็นกล่องเก่ามากนะครับคุณดูฮะกล่อง กล่องเยินมาเลยนะครับเนี่ยเก่าใช้ได้เลยครับอันนี้เป็นงานเก่าจริงๆเพื่อนๆเหมือนงานเก่าเก็บแล้วก็เอามาขายใน Shopee ครับผมหรือว่าเลิกสะสมอะไรประมาณนี้นะไอ้หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยก็น่าลองดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเปิดกล่องดูแผงข้างในกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมแล้วก็ part สีส้มเขามีมาให้จริงหรือเปล่านะครับผมก็จะเปลี่ยนให้ดูทั้งสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะแกะกล่องให้เพื่อนๆดูชิ้นส่วนดูแผงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมารีวิวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องแกะกล่องสองแผงไปดูแผงกันก่อนนะครับเพื่อนๆไปกันเลย เอาละเพื่อนๆเรามาดู art box กันก่อนนะครับผมเพื่อนๆนี่ art box ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมด้านหน้าก็เป็นรูปสวยสดงดงามนะครับตัว อี เอ็กซ์ นะ ด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่รูปด้านหน้าด้านหลังนะครับผม Action Base อาวุธปืนนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับเป็นตัวบิวดูจากสภาพกล่องนะเพื่อนๆยืนยันได้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นงานเก่าแล้วผมโชคดีได้มานะครับ แต่สำหรับของค่าย DABAN ในราคา พันหกร้อย เนี่ยผมก็ถือว่าแพงนะแต่มันก็กล่องใหญ่ใช้ได้อยู่นะไม่รู้ว่าข้างในมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยครับงานเก่ามาก อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแผงดูกันเลยดีกว่านะผมว่า ข้างในจะมีอะไรบ้างข้างหลังไม่มีอะไรเลยนี่เป็นกล่องแบบสวมแบบรุ่นเก่านะครับ อ่า เอาละครับผมนี่ฮะอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับคู่มือนะเพื่อนๆก็ ก๊อปมาทั้งดุนนะ เป็นคู่มือก๊อปทั้งดุนนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอีกทีนะ เช็คดูแผงด้วยนะเพื่อนๆว่าแผงอ่ะได้มาครบหรือเปล่า อันเนี้ยเขาเคลมว่ามันมี part สีส้มมาให้เนี่ยผมแอบเห็นละนี่ นี่เพื่อนๆนี่ครับ จะสรุปแล้วเจ้า Gundam อี เอ็กซ์ ของค่าย DABAN กล่องนี้เนี่ยได้เกราะเอามาไว้เปลี่ยนสีเล่นๆด้วยนะครับสีส้มนะครับเพื่อนๆอ่าคร่าวๆดูก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแผงกันใกล้ๆนะเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆเรามาดู manual หรือว่าคู่มือกันก่อนนะครับผมก็หน้าตาก็ก๊อปน่าจะทรงเนี้ยน่าจะก๊อปมาเลยนะเพื่อนๆหนึ่งต่อหนึ่งร้อย DABAN นะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นรูปตัว pose ของหุ่นนะครับผมนี่ มี action base กากๆมาให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับคู่มือหนาใช้ได้เลยนะเพื่อนๆเจ้าตัวเนี้ยมันแปลงร่างเป็นยานได้นะ อ่านี่ดูทรงซะก่อนนี่ดูอาวุธอาวุธ มีทั้งหมดสามสิบสี่แผงนะครับผมแล้วก็มันจะมีแผงที่เขาแถมมาให้นั่นก็คือสีส้มนะครับผมให้ดูง่ายๆเลยให้เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะก็คือเนี่ยครับผมมันจะเป็นแผงสีส้มที่เขาแถมมาให้นะครับนี่สามารถเปลี่ยนเกราะน้ำเงินได้แล้วก็เปลี่ยนเกราะสีส้มได้แค่นั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิมมิคพิเศษของทาง DABAN ที่ยัดมาให้นะครับผม อ่ะ อ่ะ จบไปสำหรับคู่มือนะเพื่อนๆเรามาดู decal ก่อนดีกว่า อ่าเรามาดู decal นะเพื่อนๆ decal นะฮะสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะผมคิดว่าน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ใสนะอันนี้คือสติ๊กเกอร์แบบขูดนะครับมันจะใสๆอย่างเงี้ยเอ้ยมันจะขุ่นๆขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยสติ๊กเกอร์แบบขูด เห็นไหม อ่าแล้วก็อันนี้คือสติ๊กเกอร์ใสนะ นี่สติ๊กเกอร์ใสก็ใช้ง่ายใช้งานง่ายติดง่ายครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่คือสติ๊กเกอร์ฟอยล์ครับเยอะมากเลยอ่ะผมว่ามันจะสวยหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะนี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับผมสติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์ขูดแล้วก็สติ๊กเกอร์ใสนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ น็อต น็อตมีทั้งตัวเล็กแล้วก็มีทั้งตัวใหญ่นะเพื่อนๆ multi runner ก่อนเลยนะครับผมนี่เขาไม่งอไม่เบี้ยวก็คือใช้ได้นะสำหรับผมอ่ะ ผมกลัวมากงานจีนอ่ะไอ้พวกเนี้ยพวกเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนี่ย มันชอบงอชอบบิดชอบเบี้ยวมาแต่อันนี้ก็โอเคนะไม่เป็นอะไร สีใสก็ถือว่าใช้ได้ครับ ดู detail นะเพื่อนๆนี่ถือว่าได้เลยนะ detail ดีอยู่นะ detail ดีอยู่นี่นี่คือส่วนหัวนะครับใหญ่เบ้อเร่อเลยประมาณนิ้วหนึ่งอ่านี่นี่ฮะ detail จริงๆงานตัวเนี้ยราคาของแท้มันแพงนะแต่ผมว่าน่าเก็บอะ ยังไงมันก็น่าเก็บนะครับไม่มี undergrade เลยครับ อันนี้ runner นะฮะนี่เป็นสีส้มนะครับสีส้มเขาสวยอยู่นะเพื่อนๆ ตัวพลาสติกมีนี่ฮะนี่พลาสติกมีเศษ มีรอยมีเปื้อนมาครับผม ธรรมดาของงานจีนนะเพื่อนๆแดงนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดำก็ดำสนิทครับเงานิดนึง ตรงนี้ดูขุ่นๆหมองๆนะดูดูยังไงไม่รู้นะตรงนี้นะ เออแต่ก็พอได้นะ อันนี้ก็ดูด้านๆเป็นเหมือนโดนแผลมาแผงสีน้ำเงินให้มาสามแผง ก็คือแผงชิ้นนี้ให้เพื่อดูใกล้ๆก่อน นี่ ก็ สีน้ำเงินสวยนะสีน้ำเงิน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เข้มๆสว่างๆหน่อยใช้ได้ เขามีกิมมิคพิเศษในกล่องนี้นะครับนี่ เขาแถมมาให้ครับเพื่อนๆอ่าเลือกเอาเลยสีส้มหรือสีน้ำเงินอ่ะเลือกเอาได้เลยนะครับผมพอใจจะใส่สีไหนนะครับ นี่เหมือนกันเป๊ะอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะนี่เห็นไหม เป๊ะเลยครับเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอาสีไหนครับอยากโชว์ส้มอยากโชว์น้ำเงินแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ สีส้มก็สวยครับสีส้มสดมากบอกเลยนะครับสีส้มโคตรสวยแต่พลาสติกแม่งดูกากมากเลยพลาสติกโคตรกากเลยเพื่อนดูเนี่ยมีขี้พลาสติกด้วยดูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือพลาสติกอันเนี้ยยอมรับเลยว่ามันเป็น DABAN ยุคเก่าๆจริงๆเลยนะครับผมเพื่อนๆสีส้มก็ไม่มีอะไรละเท่านี้น้ำเงินก็มีเท่านี้ก็มาเปลี่ยนกันได้นะแผงสีแดงนะครับให้มาแค่สามแผงนะครับแล้วก็แผงบิดๆเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับผมเกิดจากการทับกันมาเป็นเวลานานแสนนานแน่นอนครับ พลาสติกสีแดงนะครับ ก็พอได้นะไม่ถึงกับสดมากแล้วก็ไม่ขุ่นไม่ไม่มัวไม่มืดนะครับงานเก่าอ่ะผมรู้เลยว่าอันนี้งานเก่าเก็บจริงๆอ่ะ เจอบังเอิญเจอใน Shopee ครับเลยไม่ลังเลครับซื้อเลย สีขาว detail ค่อนข้างดีครับนี่ ปีกเปิกอะไรใช้ได้เลยนะผมกลัวอย่างเดียวสีขาวมันเปื้อนมาแหละ แต่นี่ไม่เปื้อนก็ดีแล้วครับแผงก็จะดูแบบเยินๆนะ แผงเยินๆงอๆมาอย่างเงี้ย เกิดจากการทับการถมมานะครับเพื่อนๆแผงสีขาวนะครับ ดูครับ detail นี่ detail โคตรดีอ่ะ นี่ออกเลย แหม detail โคตรดีเพื่อนๆ อืมก็ไม่มี undergate นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโครงในน่าจะโครงในนะผมว่า แต่จริงๆน่าจะเป็นสี metallic มานะ อันนี้มันดำไปหน่อย อ่าอันนี้แผงเบลเลอร์บลาครับใหญ่มากเนี่ยใหญ่พอๆกับมือเลย นี่ นี่ท่อพลังงานเพื่อนๆ detail เลอะมาเนี่ยสีดำนี่เห็นชัดอยู่นะเพื่อนๆเห็นรอยเปื้อนรอยอะไรอย่างเงี้ย แผงงอมาครับเพื่อนเกิดจากการทับ เพื่อนๆสรุปเลยแล้วกันนะผมตัวนี้เนี่ย แผงชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะครับ เยอะจริงๆแล้วก็ สีเนี่ย ไม่มากเน้นสีดำมาส่วนใหญ่สีโครงในนะครับ อ่า อะไรนะ beam saber สีนี้ อ่า ชิ้นส่วนที่หลุดมาในกล่องนะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น พี ซี นะครับ พี ซี นี่นิ่มครับใช้ได้นะครับ พี ซี นะครับเพื่อนๆนี่ดูนี่ พี ซี ดีอยู่นะผมว่าดีเลยถ้านิ่มอย่างเงี้ย ให้มาเบิ้ลด้วยนะครับอาจจะใช้ไม่หมดนะก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ให้ตัวอื่นนะครับอ่ะอีกแผงหนึ่งอ่ะอันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆอันนี้เก็บไปแผงใหญ่มาก อันนี้เป็นโครงอันนี้เป็น Action Base นะ Action Base สีใสนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ Action Base มันสวยนะผมว่า Action ผมว่า DABAN ต้องทำ Action Base แบบนี้มาเนี่ยถึงจะโอเคอ่ะผมว่ามันสวยอ่ะเนี่ยคือ standard ของ DABAN เลยครับยุคไหนครับยุคใหม่ล่าสุดที่เป็น Perfect Grade Astray Blue Flame ก็เป็นทรงนี้ครับแต่เป็นสีดำอย่างกากเลยเพื่อนแต่ถ้าเป็นสีใสๆอย่างเงี้ยสวยนะ นี่ อย่างเงี้ยสวยอ่ะสรุปเลยนะเพื่อนๆ เจ้า Gundam EXS ตัวนี้เนี่ยผมว่าแกะกล่องแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยก็มี part เสริมให้เปลี่ยนก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสีส้มได้นะเจ้าตัวนี้แล้วก็ชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่แล้วก็พลาสติกก็ค่อนข้างที่จะมีชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆอ่ะเยอะ detail ก็ถือว่าดีใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะผมเพื่อนๆ ไม่ขี้เหร่นะครับ แล้วก็ให้สติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์ขูดมานะผมก็โอเคนะอ่ะแล้วมาดูข้อเสียที่ผมไม่ชอบนะผมรู้สึกว่าพลาสติกเนี่ยดูกากมากเลยอะพลาสติกพวกนี้ดูเป็นงานเก่าไม่มี underglaze เลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีริ้วมีรอยมีสกปรกคราบสกปรกติดมาบ้างนะก็เอาเป็นว่าในส่วนนี้ผมว่ามันถ้าเทียบกับราคาแล้วก็มันมันแพงไปนะถ้าดูคุณภาพพลาสติกนะแต่เดี๋ยวดูประกอบเสร็จอีกทีนึงว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะเอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากไปตามต่อดูรีวิวเต็มตัวคลิปหน้ากันเลยนะครับกับ Gundam EXS สวัสดีครับ